จอก้อนก็ทีแรกเราจับดูอะค่ะมันก็ไม่ยุบแต่ก็ไม่มีอาการเจ็บปวดหรืออะไรนะคะ
ครับ
ก็เลยแบบพอมันไม่ยุบอะค่ะเราก็เริ่มสงสัยก็เลยไปหาหมอค่ะ
ครับ
พอไปหาหมอแล้วหมอเขาก็เลยแบบไปถึงปุ๊บเราแจ้งเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาก็เลยให้ไปที่แผนกหูคอจมูกเลยค่ะพอคุณหมอหูคอจมูกเป็นคุณหมอเฉพาะทางอะค่ะ
ครับ
พอเขาเจออะเขาก็เลยแบบส่ง CT สแกนเอ็กซเรย์อะค่ะพอเราไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อะค่ะ
ครับ
มันก็เจอจากตรงนี้ก็เจอว่าเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่พีคก็คือไปเจอก้อนที่หลังโพรงจมูกค่ะ
หลังโพรงจมูกครับผม
ใช่ค่ะก้อนนั้นมีขนาดประมาณ5-6เซนนะคะตอนนั้น
ครับ แล้วคุณหมอแนะนำว่าอันนี้คืออะไรครับคุณหมอได้บอกไหมครับ
ตอนนั้นคุณหมอก็แบบให้กำลังใจเราแต่ว่ามันอาจจะเป็น
วินิจฉัยว่า ท่าน บอกตรงไหมครับว่าเป็นมะเร็งเลยท่านบอกไหมครับ
ยังไม่ได้บอกค่ะใช่
ยังไม่บอก ครับ
คุณหมอบอกว่ามันอาจจะเป็นเนื้อดี เราก็ตัดออกแต่ว่าถ้ามันเป็นเนื้อร้ายก็คือเราก็ต้องรักษาใช่ค่ะก็ใช้วิธีแบบตัดชิ้นเนื้อค่ะไปตรวจประมาณ4-5ครั้งอะค่ะก็ยังไม่เจอผลนะคะ
รักษาครับ ครับ ยังไม่เจอครับ
ใช่ค่ะพอรอบสุดท้ายคุณหมอให้เข้าห้องผ่าตัดอะค่ะเป็นการวางยาสลบแล้วก็ใช้มีดเข้าไปตัดออกมาใช่ใช่ค่ะ
ส่องกล้องส่องกล้องไปตัดครับผม
ใช่ค่ะแล้วถึงเจอว่าเป็นมะเร็งค่ะ